ท่านผู้ชมคะใครมีกล้วยนะคะ กล้วยงอมๆดำๆนะคะ เราก็มาทำให้น่าทานนะคะ แบบพี่ปูดีกว่าไหมดีกว่าที่จะทิ้งของไหมคะ แถมถูกใจสวที่บ้านด้วยนะคะ เพราะเขาขี้เสียดายนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ กุ้มใจจังคลิปก็ไม่อยากทำดูกล้วยสิคะ ดูกล้วยสิคะ วัตถุดิบมันค้ำคอ สวที่บ้านเยอะขยันซื้อกันมานะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ สภาพแบบนี้แถมจะทิ้งก็ไม่ยอมไม่ทิ้งด้วยเดี๋ยวมาหาเมนูทำให้เขาทานกันก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมคงรู้นะคะ ว่ากล้วยงอมเนี่ยจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ ขอให้เป็นไฟอ่อนนะคะ เพราะว่ากล้วยมีความหวานนะคะ เวลาพี่ปูทำขนมง่ายๆ บางคนดันชอบนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากเมนูเนี่ยนะคะ พี่ปูจะปิดฝาช่วยซะหน่อยก็แล้วกันนะคะ จะได้ สุกไวๆนะคะ พอใช้ไฟอ่อนท่านผู้ชมจะเห็นนะคะ ว่าเขาจะเหลืองสวยนะคะ ใส่เนยเค็มไปนะคะ ช่วยเขาหน่อยนะคะ ในเรื่องความหอมนะคะ เวลาเราปิดฝาก็คือการอบด้วย กระทะแหละพี่ปูว่านะ ใจเย็นๆนะคะ พี่ปูใช้ตัวทัพพีเนี่ยกดให้แบนนิดนึงนะคะ อยากให้มันสุกถึงข้างใน แล้วก็หอมถึงข้างในพี่ปูใช้ไฟอ่อนสุดนะเนี่ย ท่านผู้ชมคะตอนนี้เนยหอมฟุ้งเลยนะ เรื่องกล้วยๆนะคะ ขนมกล้วยของคนรุ่นใหม่นะคะ มอนซาเรลล่าค่ะ แอลมอนด์สไลด์นะคะ มีติดบ้านอยู่โรยไปค่ะ ก็ทำแค่นี้ไม่ยากอะไรล่ะคะท่านผู้ชม จะทิ้งของก็เสียดายนะคะ แค่นี้ก็ถูกใจสวแล้วนะคะ ได้ทานในสิ่งที่ตัวเองชอบของตัวเองไม่เสียหายและขยันซื้อกันนะคะ หลายคนก็แข่งกันซื้อนะคะ ซื้อซ้ำซื้อซากค่ะ เราก็ดัดแปลงเมนูไปนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชมกล้วยพี่ปูน่าทานใช่ไหมล่ะคะพี่ปูปิดคลิปง่ายๆกันเลยดีกว่านะคะใครจะไปโรยน้ำผึ้งก็ได้พี่ปูก็ไม่ว่านะคะยังไม่อยากทานตอนนี้แล้วมันเย็นก็ไปอบไมโครเวฟสักพักนะคะ ชีสของเราก็จะทำหน้าที่ได้ดีนะคะทั้งหอมเนยนะคะอร่อยจากชีสปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะนี่ขนาดไม่อยากทำคลิปนะมันเหนื่อยจริงๆแล้วนะคะจะทำได้สักกี่น้ำก็ไม่รู้นะคะปิดคลิปสั้นๆกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะโรยน้ำผึ้งซะหน่อยนะคะแหม่เพิ่มความหวานนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เรียกว่าขนมนะ เรื่องกล้วยๆเนี่ยนะคะมันก็กล้วยจริงๆนะคะบางอย่างเราก็ได้เมนูดีๆที่สามารถไปต่อได้สบายๆจากเรื่องกล้วยๆค่ะ